สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับมา ชมบรรยากาศของการเล่นน้ำสงกรานต์ ของอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ นี่เป็นถนนเส้นหลักเลยนะครับ อยู่บริเวณ ของศาลหลักเมืองกันทรลักษ์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่าน ขี่รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ชมบรรยากาศกันนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศ ของการเล่นน้ำสงกรานต์ ของอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้วันที่ 15 นะครับ ก็ยังถือว่ามีการเล่นน้ำสงกรานต์กันเยอะอยู่นะครับ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นบรรยากาศของการ เล่นน้ำสงกรานต์อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ
สวัสดีค่ะ มาจากบ้านตูมค่ะ
โอ้บ้านตูมไหนเนาะเนี่ย
บ้านตูมค่ะศรีรัตนะค่ะ
โอ้มาไกลเลยครับ โอเค
บ๊ายบายค่ะ
โอเค <laughs> เป็นบรรยากาศ ของการเล่นน้ำสงกรานต์ภายในตัวเมืองกันทรลักษ์นะครับ เป็นบรรยากาศสดๆของวันนี้นะครับ วันที่ 15 นะครับ 15 เมษายน 2567 นะครับ บรรยากาศของการเล่นน้ำสงกรานต์ อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับคึกคักทีเดียวครับ ประชาชนก็ยังคงหลั่งไหลมาเล่นน้ำสงกรานต์กันเยอะทีเดียวนะครับ นี่ครับ นี่เป็นบริเวณของศาลหลักเมืองกันทรลักษ์นะครับ ก็ยังคงเล่นน้ำกัน เยอะอยู่นะครับวันนี้ วันที่ 15 เมษายน 2567 นะครับ เดี๋ยวจะพาทุกท่านไปดูวงเวียน เขาเรียกอะไรครับวงเวียนศาลหลักเมืองนะครับวงเวียนศาลหลักเมืองแล้วก็ จะมีทุเรียนนะครับมีทุเรียน มีรูปปั้นทุเรียนภูเขาไฟนะครับ นี่ครับ วงเวียนศาลหลักเมืองอำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษครับ นี่นะครับรูปปั้นของทุเรียนภูเขาไฟ ทุเรียนหมอนทองนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับสวัสดีครับ